นะครับ
ที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ
สวัสดีค่ะ น้องๆลูกๆชาวพรีมา Jakkapad นะคะ เมื่อกี้ก่อนจะขึ้นมาที่นี่ก็ต้องเตรียมตัวที่จะสดุดี Jakkapad กันก่อน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องพูดนะคะ บริษัทเรามีตัวแทนอยู่เท่าไหร่คุณเจี๊ยบ 7,000 เกินแล้วใกล้หมื่นแล้วเนาะ เราอยู่เป็นพรีมาประมาณ 2,400 คนนะคะ พรีมานี่ 2,400 ไม่เท่านั้นค่ะ เป็นพรีมา Jakkapad ภายใต้การนำและการดูแลของคุณแม่ป้อมนะคะ 1,500 คนค่ะ ไปที่ไหนก็แน่นไปหมดนะคะพรีมาเนี่ยก็ขอขอบคุณที่ป้อมเข้ามาแล้วก็ทำให้ชีวิตของพี่น้อยของท่าน DCO คึกคักเพราะว่าไปที่ไหนก็คึกคักที่นั่น <laughs> รวมทั้ง PC ก็เยอะนะคะ ก็ขอขอบคุณและก็ขอบคุณน้องๆที่ได้มาอยู่กับพี่ป้อมเนี่ยเป็นโชคดีของพวกเราที่เป็นคนที่มีพลัง เป็นคนสดใสร่าเริงทั้งที่สุขภาพก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่จิตใจของท่านเนี่ยดีตลอด พี่ป้อมกับพี่น้อยก็คุยกันเยอะนะจะคุยกันตอนดึกๆเดี๋ยวนี้ลดเวลาลงมานะคะเมื่อก่อนคุยตีหนึ่งตีสองตอนนี้ท่านลดลงมาถูกอาจารย์นาฏดุเหลือแค่ตีหนึ่ง <laughs> พี่น้อยจะต้องอยู่ส่วนตัวค่ะเพราะว่าเราจะต้องคุยกัน แต่ก็เป็นความอบอุ่นนะคะป้อมเป็นคนที่นำวิธีการทำงานที่งานก็ได้ชีวิต รวมกันก็ดีความสามัคคีก็ดีอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษที่พวกเราควรจะ ที่พวกเราจะต้องเอาอย่างแม้แต่พี่น้อยก็เรียนรู้นะคะที่จะมีชีวิตการงานที่มีความสุขอบอุ่นแบบนี้การที่ได้มารวมกันที่ในบ้านของพี่ป้อมท่านทำเตรียมการงานเนี่ย มาเป็นเดือนแล้ว ปลูกกุหลาบนะคะปลูกกุหลาบปลูกต้นนู้นต้นนี้ทุกวันทั้งที่เบี้ยท่านก็อยากได้ก็เป็นโชคดีของพวกเราไม่ว่าจะเป็นสายงาน Jakkapad สายงานอ่างศิลาสายงานไอลีฟเป็นโชคดีมากๆค่ะ ในโอกาสวันเกิดก็ขออวยพรเป็นส่วนตัวนะคะว่าขอให้มีสุขภาพดี ตอนนี้ก็มีข่าวดี กิจการของลูกพี่ป้อมก็กำลังดีเป็นดีไปทุกอย่างเลยตอนนี้นะคะ แม่ป้อมเองก็สดสวยขึ้นทุกวันทุกวันค่ะก็ขอให้มีความสุขเช่นนี้แล้วก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณทั้งป้อมและอาจารย์นาถที่มาช่วยกันถ้า ไม่มีพี่ป้อมไม่มีอาจารย์นาถ พรีมาเราก็จะไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบนี้ทุกวันนี้เราอยู่อย่างภูมิใจนะคะเป็นชาวพรีมาภูมิใจได้เลยว่าเราเป็นทีมงานที่บริษัทสบายใจบริษัทวางใจบริษัทฝากความหวังไว้กับพวกเราฝากความหวังไว้กับพรีมาจักรพรรดินะคะก็ Happy Birthday ค่ะ